สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม พ้อกันคลิปนี้นะครับ พ้อกันมื้อนี้เป็นมื้อแลง มื้อวันจันทร์ที่ 2 เดือนมิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ผมมาหยังที่ทุกคน ผมพาลูกๆ มาออกกำลังกายนะครับ ย่างออกกำลังกายนำ แล้วก็มาธุระนำทุกคน ธุระที่ว่านี่คือ ผมพาทุกคนมาเก็บเห็ดครับผม พอดีย่างมาแล้วมาพ้อเห็ด บ่คิดว่าสิพ้อหลายปานนี้นะครับ บ่คิดว่าสิออกหลายปานนี้นะครับ อันนี้เป็นเห็ดไคเด้อครับเด้อ ผมพาทุกคนมาเก็บนะครับ ก็เลยสิ มันหลายๆ นะครับ ก็เลยสิพาทุกคนมาเบิ่งนะครับ ว่านี่มันเป็นเห็ดจริงหรือเห็ดปลอมนะครับ บางเทื่อที่ผมโพสต์ผมหยังขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นเห็ดจริงๆ นะครับ จากนาผมนะครับ ผมเก็บจริงๆ นะครับเนาะ เอาทุกคนตามผมมาเลยครับ ผมพาทุกคนเก็บเห็ดไคครับ นี่คืออุปกรณ์ นี่คืออุปกรณ์ผมนะครับเด้อ ผมใส่ตะกร้านะครับ ผู้ละทีมงานผมมาเบิดครับ มาเบิดเลยครับ มาเบิด มาทุกคนตามมาเลยนะครับ มาเบิ่งกันทีละดอกเลยครับ ของแท้บ่พี่น้อง ของแท้เด้อครับ นี่เห็ดไคครับ เห็ดไค ทุกคน ของแท้เลยนี่ครับ นี่เก็บสดๆ นี่ครับ นี่ พู้นนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็เบิ่งครับ นี่ตัวน้อยๆ ครับ น้อยๆ ก็ยังนี่ครับ แม่นเบิดนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ น้อยๆ นี่นะครับ นี่ เฮาก็เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่นะครับ เอามาเลาะต่อนะครับ เลาะต่อไปอีกครับ นี่ว่าสิมีบ่น้อนะครับ ว้าว นี่ครับ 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 โอ้ นี่ครับ ทุกคน ทุกคน ปาด ทุกคน อะปาด อะปาด ทุกคน พู้นละ บาด ทุกคน โอ้ย ของแท้ ของแท้ ของแท้ครับ ของแท้ เบิ่งเด้อ ทุกคน พู้นละ จุ่มเดียวครับ จุ่มเดียว ยุงก็หลายๆ เด้อครับ ยุง จุ่มเดียวครับ นี่จุ่มเดียว พู้นนะครับ ปาด ทุกคน พู้นนะ โอ้ สามดอกครับ สามดอก หอม หอมครับ หอม เห็ดไคแท้ครับ ดอกซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ มาเอาใหม่นะครับ มื้อหน้า ตามมาเรื่อยๆ ครับ มาเรื่อยๆ เลยนะครับ พี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งเอาเลยนะ เบิ่ง นี่ นี่ แล้วก็เปิดออกนี่นะครับเนาะ นี่แม่นเบิดเลยครับ นี่ เพียงแต่ว่าเพิ่นยังดอกบ่ใหญ่ครับ คันดอกบ่ใหญ่ก็บ่เอานะครับ จังซี่ จังซี่ก็บ่เอานะครับ นี่ปิดไว้นะครับ ให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะครับ ปิดไว้นะครับ เอามาเอาดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ โอ้ พู้นล่ะทุกคน ดู สุดยอดนะครับ สุดยอดเลย ดอกใหญ่ครับ หอมด้วย นี่ครับ อยู่ใต้นี่ก็มีครับนี่ ใต้นี่ก็มี ปิดไว้ อันซ้ำนี่เอาเด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับ ใต้นี่ นี่ครับ นี่ ก็ปิดไว้ครับ ปิดไว้ มื้อหน้ามาเอาอีกครับ พู้นนะ โอ้ ทุกคน ดอกกำลังงาม นี่ครับ กำลังสวยเลยครับ หอม หอมชื่นใจครับ หอมชื่นใจ ตามมาครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ครับ ว้าว ทุกคน บ่ได้มามื้อเดียวครับ บ่ได้มามื้อเดียว บ่ได้มาเช้าเดียว โอ้ ว้าว ที่สำคัญนะครับ อุปสรรคของการหาเห็ดก็คือยุงครับ ยุง มื้อนี้ผมมาแบบชิวๆ บ่ได้ใส่ชุดหยังมานะครับ แบบชิวๆ เลยนะครับ ขาสั้นมานี่ละทุกคน พู้นนะครับ อู้ สุดยอดครับ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว ซุมนี่ก็เอาไว้นี่แหละครับ เพิ่นก็สิเกิดเองเพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิใหญ่เองเพิ่น สองมื้ออื่นก็สิมาเบิ่งใหม่ โอ้ ขาเขาโป๊ะไปแล้วทุกคน นี่ครับ นี่ครับ มันดีมาดี มันออกไปทั่วเลยเด้อครับ ออกไปทั่ว ทั่วนี่สิเกิดเลยเด้อครับเด้อ ออกทั่วเลยนะครับ แต่ทีมงานผมมากวนผมแล้วครับ นี่ครับ นี่ ทีมงานผมหลายแฮงครับ ทีมงานผม มาครับ มาทางนี้ดูนะครับ เลาะไปเรื่อยๆ คนมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ อุ๊ย ผมลืมเอาตัวนี้ครับ ลืมเห็น ดอกงามงามครับ โอ้ ซุ่มน้อยๆ ก็หลายเลยทุกคน ซุ่มน้อยๆ ก็หลายหลาย น้อยๆ กำลังเกิดแม่นเบิดครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าพี่ดอกงามครับ ดอกสวย สวยงามมากทุกคน มาครับ นี่ครับ มันสิออกเบิดเลยนะครับ แถวบริเวณนี้ครับ แม่นเบิดเลยครับ แม่นเบิดครับ เบิดทุกคน บ่ได้เว้าเด้ บ่แม่นคุยเด้พี่น้อง บ่แม่นคุยเด้ ของแท้ ของแท้แม่นว่าอีหล่า นี่ของอีหล่านี่นะครับ เห็ดของแท้เด้นี่ เห็ดของแท้นะครับ พู้นนะ อันนี้บ่ทันเอาครับ บ่ทันเอา ปกไว้นะครับ นี่ จุ่มนี่เนาะ นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งสิครับ มาเบิ่งยักษ์ ของใหญ่ครับ ของใหญ่ อู้ เราต้องระวังนะเด้อครับ เวลาย่าง อีหล่า นี่ครับ อุ้ย หมามาเก็บให้ข่อยล่ะ หมามาสู้น้องข่อยครับ เกือบล้ม นี่ครับ ของแท้ครับ ของแท้ มากับดีๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวๆๆ อีหล่า อันนี้เอาไว้มื้ออื่นเช้าเด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมมาเก็บไป ทุกคนไป เป็นน้อยๆ หมาก็เป็นตาซังครับพี่น้อง หมาก็กวน หมาก็บ่ฮู้อยู่แล้วครับ นี่แถวนี้ออกเบิดครับ ออกเบิดนั่นแหละครับ แถวนี้เนาะ ออกเบิด บาดนี้ก็สิพาโง่มา อันนี้โง่มานะครับ โอ้ นี่ครับ นี่เห็นบ่ทุกคน เพิ่นลี้อยู่นี่ครับ นี่เพิ่นลี้อยู่นี่ นี่พู้นล่ะ ดอกบักใหญ่เลยครับ พู้นนะ อู้ สุดยอดเลย คันบ่มาเห็นมื้ออื่นนี่เปื่อยเอเล่ทุกคน พู้นนะ อู้ ยุงกะหลายครับ พู้นนะครับ สุดยอดเลย มาอีกครับ มาอีก ว้าว นี่ไงทุกคน เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว โอ้ ของแท้ ของแท้ อุ้ย เอ้า ของแท้ทุกคน ของแท้ พู้นนะ หอมบ่อีหล่ะ หอมบ่ หอม หอม น้องว่า อู้ มาครับ ตามมาเลย ตามมาเลยครับ ตามมาเลย นี่ครับ ตามมาอันนี้ครับ <coughs> ดีนะหมู่นี้ครับ มันเหง้าไม้ เหง้ายูงนะครับ สุดยอด นี่แหละครับ นี่คือผลผลิตของผมวันนี้ครับ รายได้ผมมื้อนี้ครับ นี่คือเห็ดไคครับ เห็ดไค สุดยอดเลยนะครับ สุดยอด เห็ดไค เกิดตามธรรมชาตินะครับ อยู่นาผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องไปหาไสนะครับเนาะ ของแท้ครับ นี่ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม